ทุกคนวันนี้เรามาอัปเดตอาการโรคซึมเศร้า หลังจากรักษามา 3 ปีนะคะ วันนี้เป็นระยะเวลาผ่านมาช่วง 2 อาทิตย์ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย เรามีอาการใครเคยเป็นเหมือนกัน ก็ลองทักทายมาบอกมาแชร์ประสบการณ์กันได้นะคะ ก็คือเวลาเรานอนหลับตอนกลางคืนอะมันก็จะสะดุ้งตื่น นอนผวา แล้วก็ได้ยินเสียงเหมือนเสียงคนพูดอะไรสักอย่างเป็นคำนะคะ แต่จำไม่ได้ว่าเขาพูดอะไร มันจะเป็นการเหมือนหูแว่วอะค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนมีมือของบางสิ่งบางอย่าง หรือมือของใครมาสัมผัสที่ตัวเรา มาจับมือเรา มาลูบแขนเราอะไรเงี้ย ซึ่งเป็นมาเกือบๆทุกคืน เว้นคืน2คืน ได้ยินเสียงแว่วบ้างอะไรบ้าง มันเป็นแบบเนี้ยมาประมาณ 2 สัปดาห์แล้วค่ะ แล้ววันเนี้ยก็ไปหาหมอมานะคะ หมอก็ถามว่าเรามีภาวะเครียดอะไรหรือเปล่า เรากำลังเครียดอะไรอยู่หรือเปล่า ซึ่งเราก็ยังหาคำตอบไม่ได้นะคะ แต่ว่าเราก็ลองมา search Google ดู มันก็เป็นภาวะหนึ่งของคนที่เป็นโรคซึมเศร้านะคะ มันจะมีอาการนี้อยู่ ไม่รู้ว่าคนอื่นเคยเป็นบ้างหรือเปล่า หรือว่าเราเป็นแค่คนเดียว ถ้าใครเป็นก็รบกวนลองมาเม้นลองมาแชร์ประสบการณ์นะคะ จะได้รู้สึกไม่ได้รู้สึกว่าแย่มากว่าเราเป็นแค่คนเดียว เพราะตอนนี้รู้สึกบอกไม่ถูก